สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนผู้รับชม ทางช่องบ้านสามโคกเฮานะครับ นะครับในคลิปนี้ก็พบพอกับบ้านสามโคกเฮาเหมือนเช่นเคย ครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางบ้านสามโคก channel ทาง YouTube ทางบ้านสามโคกสตูดิโอนี่ทางแฟนเพจ Facebook นะครับพบพอกันในมื้อนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญ วันหนึ่งของ ทางกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครอง นะครับก็คือวันที่สิบสิงหาคมของทุกปีนี่จะเป็น วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับในคลิปนี้เขาจะ นำพาทุกท่านนะครับมา หาเก็บความรู้กันจักนิดจักหน่อยนะ ในวันสำคัญของ การปกครองการปกครองท้องที่ ของกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยกัน ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นมาแต่จังไดเนาะครับเนาะ มาเริ่มไปน้ำกันครับทุกคน มองเริ่มต้นกับพูนเนาะวันที่สิบ เดือนสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ก็รวมแล้วกับพูนละครับร้อยสามสิบสามปีที่ผ่านมาพูนละ นะครับในสมัยนั้นกับแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับเนาะ เพิ่น ให้ชาวบ้านนี่ เลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมา ให้ผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้านนี่ก็เลือกกำนันขึ้นมาจุดเริ่มต้นเนาะ จุดเริ่มต้นของการมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนัน ก็คือผู้ละรัชกาลที่ห้า เป็นต้นมานะครับเพิ่นก็เลยจะ ให้จัดตั้งวันที่สิบนี่เป็นวันสำคัญเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ เป็น เพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนี่อยู่ใกล้ประชาชนเด้ เป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุข ประสานราษฎรกับหน่วยงานของภาครัฐ จึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นฟันเฟืองที่สำคัญ ของกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้อยู่ใกล้ชิดเป็นผู้ดูแล ความปลอดภัย กับประชาชน แล้วก็สืบ ประสาน กับหน่วยงานของภาครัฐ ว่าง่ายๆเนาะสมัยเจจีมันบ่ทันเจริญเลยมันไปไสก็ยากลำบาก ราษฎรอยากไปพ้อกับ หน่วยงานภาครัฐกลับไปลำบาก ก็เลยได้มีโอกาสได้จัดตั้งผู้แทนขึ้นมาก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในคลิปนี้นะครับห้องก็อยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ นายสุรเชษฐ์ไขโพนะครับก็เป็นนายอำเภอโซ่พิสัยนะครับเพิ่นร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้านของอำเภอโซ่พิสัยทั้งหมดนะครับเขามาร่วมจัดการจัดงานอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย ครับ เราก็จะนำพาทุกท่านนะครับมาเบิ่งกิจกรรม วันสำคัญของ เรากำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง ท้องที่ของอำเภอโซ่พิสัยกัน ในงานนี้นะครับ จะนำพาทุกท่านนะครับ ไปเบิ่งกิจกรรมนำกันครับ ว่าจะเป็นอิหยังแหน่เฮ็ดอิหยังกันแน่นะครับ ในช่วงเช้าครับ
นะมามิหัง
หลังจากช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ลำดับถัดไป
ไปครับทุกคน ไปร่วมสังเกตการณ์นำกันเฮา
เรียนเชิญท่านประธาน ขอให้ทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณตน
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญของประเทศชาติ ข้อสาม ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในศีลธรรม และคุณธรรมของนักปกครอง
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ จันทชนิดผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าประธานนะคะ ลำดับถัดไปจะเป็นนายเพ็ญศรีจันอ้วน ซึ่ง ถือว่าเป็น เกียรติกับอำเภอโซ่พิสัยเป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งท่านกำนันตำบลบัวตูมท่านนำสมยศได้เดินทางไปรับมอบนะคะเมื่อวันที่หกถึงแปดที่ผ่านมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ
สัพพเทวนานาภิสรภูมุสิกากตาเวระขังกตาเว
รักษาการสาธารณสุขอำเภอโซ่พิสัย นายธวัชสาธารณะ เกษตรอำเภอโซ่พิสัย นายไพวันอ่อนชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองมันทา นายสมัยใจหานกำนันตำบลเหล่าทองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโซ่พิสัย นายสมยศแสงตะวัน
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพสังฆานุ ภาเวนะสทาโสทิ ย่อง และพัฒนาด้วยกระบวนการอย่างไร ให้นำมาซึ่งความรุ่งเรือง ทั้งในชีวิตส่วนตน โนกัมมังมณิทิเตปะทัก ปะทากินานิกตมาระพันตเท อาทากิเน
ธรรมเวชยชัย เนื่องในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคน ที่เป็นกำลัง สำคัญที่สมบูรณ์ แข็งแรงมีพลังใจ พลังกายที่เข้มแข็ง และประสบผลสำเร็จที่มุ่งหวังไว้ทุกประการโดยทั่วกัน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี โดยเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอผู้มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และอำนวยความเป็นธรรมให้ดำรงอยู่ในสังคม และยังเป็นหัวหน้าราษฎรที่รับผิดชอบ
นายเยี่ยมก้อนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลสีชมพู
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านนายกแก้วฟ้าทองศรีนะครับท่านเดินทางถึงที่ จันเยี่ยมนี้แล้วเราให้ทุกท่านได้ปรบมือเป็นการต้อนรับท่านนายกแก้วฟ้าทองศรีครับ ท่านเดินทางถึงสถานที่จัดกิจกรรมแล้วนะครับ ครับจริงๆวันนี้นะครับทางท่าน สมาชิกสภาผู้แทนนี้นะครับผม นะครับขออนุญาตได้แนะนำนะครับหัวหน้าส่วนระดับอำเภอก่อนนะครับครับขออนุญาตแนะนำ
ชัยโก ท่านปลัดอำเภอโซ่พิสัย นายวิสิตสุขสนิท ท่านเกษตรอำเภอโซ่พิสัย นายธวัชสาธารณะ ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่